สวัสดีครับอยู่นี่กับผมนะไอหยอดนะทุกคน ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับสายเก็บแต้มดันแรงนะทุกคน เมืองที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเขตนิมาสกิเนี่ยนะครับทุกคนมันจะอยู่รอยต่อระหว่างเมืองคาตูแล้วก็เมืองพีคแล้วก็หอนาฬิกานะทุกคน ก็เมืองนี้จากที่ผมลงประมาณ 5 เกมนะโอกาสที่เราจะเจอคนมีมากถึง 4 เกมเลยนะแต่คนจะเยอะหรือจะน้อยมันแล้วแต่นะมันแล้วแต่บางเกม แต่คือเกมนี้เจอคนเยอะมากทุกคน ก็หากใครที่อยากไปเมืองพีคก็คือสะดวกที่สุดนะขึ้นสายสลิงไปฮะคาตัวอาจจะข้ามเขาไปหน่อย ส่วนเมืองหอนาฬิกาเนี่ยมีรถให้ขี่พร้อมฮะเมืองนี้มีครบทุกอย่างเลย มีทั้งคนมีทั้งของฮะแล้วก็มีทั้งเหรียญให้เก็บแล้วก็มีตู้ชุบด้วยนะทุกคน แต่เกมนี้ถือว่าเราจะโชคดีหน่อยนะมีคน <laughs> มีคนเยอะมากเลยทุกคน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทำไมตานี้มันลงเยอะขนาดนี้เนี่ย ดาวไปหนึ่งตัวครับ ดาวไปสามแล้วนะ รีบซ้ำดีกว่าฮะ เพราะคนลงเยอะมากเลย อ๋อเบอร์สามเขาไม่ได้ลงกับเรานะตอนแรกผมว่าเบอร์สามอยู่นู่นทำไมไม่ได้ยิงเลย ไอหัวลิงนี่ <laughs> ไอหัวลิงเกือบตายแล้วนะเสียดาย ดาวครับ โอ้โห มีคนวิ่งลงจากบนดอยมาด้วย
อยากสู้ก็มา
โอ้โห
ไม่อยากก็มา
เขตไม่เป็นสกีนี่เมืองฮิตจริงๆ
Triple kill.
<laughs> อย่าบอกว่าตานี้ไม่มีใครลงเมืองพีคแล้วเนี่ย
ไปครับไปเลยครับ
Wipeout.
โอ้โห เล่นไปห้าตัวละ
ครับคนทำหนึ่งสองครับ
<laughs> เพื่อนเขาเปิดไมค์พรมพามาตั้งแต่เมื่อกี้ละ ผมไม่ได้ฟังเลยนะ โอ้โห คนลงเยอะมากเลยตานี้ วิ่งกันเป็นฝูงมดเลยมาทุกคน โอ้โห ไม่ตาย อุ้ยรถมา อย่าบอกว่าตี้มึงพีคไอ้เฮียตี้มึงพีคก็ลงมาว่ะ แต่มันลงมาตัวเดียว มัน <laughs> เห่าจัดตัวนี้ โอ้ยิงจน XM8 กระสุนหมดอ่ะทุกคน เดือดมากฮะ
โอ้เที่ยลูกสูง
Killing spree.
ผมเล่นเป็น8ตัวแล้วนะเมืองเดียว
หมด
ดูซิว่าเราจะแตกหลักสิบมั้ยเนี่ย
Killing spree.
เผื่อไม่เราจะแตกหลักสิบได้แล้วเนี่ย คนลงเยอะมากเลย แต่ <laughs> เบอร์สามมันไอ้เบอร์สามมันลงคนเดียวนี่หว่า
สัญญาณเซ็นเซอร์แล้ว
ลงคนเดียวก็พูดคนเดียวได้นะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เหลือตัวเดียวผมจะครบอ้าวเบอร์หนึ่งดาวฮะ
ช่วยด้วย
โอ้มันซ้ำเลยนี่หว่า ไอตัวนี้ต้องเป็นงานแน่เลย ตอนนี้น่าจะเหลือแต่คนที่เป็นงานแล้วนะ เพราะว่าหมู่บ้านเงียบไปแล้วฮะ น่าจะเหลือแต่คนตึงๆอยู่ด้วยกัน <laughs> มาดูว่าใครตึงกว่าใคร เอามีเนียนมีเนียนมีเนียน มีเนียนเหรอมีเนียนเหรออ้าวสวยฮะอุ้ยปล่อยโดนด้วย รีบซ้ำดีกว่าครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่1,500ทุกคนดูดิ โอ้โหแทบไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ย เหรียญ1,500 score kill ไป10ตัวแล้วทุกคน แต่เบอร์สี่มันแอบยืนนิ่งนะเนี่ย ยิงเพื่อนเราดิ ยิงเพื่อนเราดิ เราเอาเพื่อนเราเป็นตัวล่อดีกว่า <laughs> เพื่อนเราหลุดปะ มันกับเบอร์สี่มันจะหลุดนะ ยิงเพื่อนเราดิเพื่อน ยิงดิ ยิงเบอร์สี่ดิ
จับให้หน่อยดิ
หรือว่ามันเห็นเราเนี่ยมันเลยไม่กล้ายิง
ไม่ใช่จับ
หอย มีเหลืออยู่1,500ขอชุบหน่อยได้ไหม
นี่ไงยิง ยิงเพื่อนเราดาวว่าแล้วเชียว
ยังไม่มีตัวไปชุบหน่อย
เอาเบอร์สี่เป็นตัวล่อโอเคโอเคเพื่อน แป๊บนึงนะ <laughs> ยิงเพลินไปหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคฮะหมดตี้เดี๋ยวเราชุบเพื่อนดีกว่า
แต่เวน
ชุบหน่อย
อุ้ยอุ้ย
อืม
มีตัวยิงว่ะ กำลังชุบเพื่อนอยู่ดีๆอยู่เลย
ลงที่ไปดิ
ไม่พูดมันบอกให้ทุก
อยู่ไหนวะ
ไป
อยู่ไหนวะ
ผมอะ
มันยิงมาเนี่ย
ปากก้าสั่งกับปากก้าอะไรวะ ปากก้าสั่ง คนเราเริ่มสตรีมเป็นครั้งที่สามแล้วว้าวเราจะแคมป์บนบ้านก็ไม่ได้แคมป์อ่ะอีเดอ
เพื่อนพูดอะไรกันเนี่ย <laughs> ฟังไม่ได้ใจความเลย
เราสุด
เบอร์สี่ยังไม่กลับมาเนี่ย เอาเบอร์สี่ตาย โอ้เบอร์สี่หลุดไปแล้วฮะทุกคนน่าจะออกไปแล้ว
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ได้มา12 ตัวแล้วเนี่ย
รู้สึกมันไปโน่นแล้วอ่ะ ไม่รอออยหอยคืออะไร
ไปไหนวะ
แต่ตัวนี้เหรอ
<laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย นี่บ้านเหรอ
ตั้งให้โมก่อน
ผมว่าเผลอๆเราจะมีแต่ 15ตัวได้นะถ้าไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่มี
เดี๋ยวสิ
นี่ไง อุ๊ย อุ๊ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยนะ
หมดตี้ฮะ13ตัวทุกคน โอ้เสียดายเลยแค่2ตัวจะถึง15คนน่ะ โอ้โห
โอ้ย
ผมไม่รู้ว่าเต็มแมปนี่มีกี่คนน่ะ มาแวะเมืองพีคดีกว่า เอาไปตัวขี่รถมา เอาลง <laughs> ลงแบบนี้ ลงแบบ เอ้านี่มันตัวเดิมนี่หว่า ไอตัวที่มันขี่รถลงจากเมืองพีคมาทุกคนจำได้ไหม ไอตัวที่มันขี่รถลงจากเมืองพีคมาแล้วโดนผมยิงอ่ะ รอบนี้มันจะขี่บิ๊กฟุตมาชนผมอ่ะ
มาแต่ถ้าไม่โหลดทรัพยากร
มันแค้นจัด ตอนนี้ได้มา14ตัวแล้วทุกคน ถือว่าเราลงเขตไม่มาสกิมัน work มากเลยนะ มีคนด้วย แต่บางเกมก็อาจจะเจอคนอยู่ แต่มีคนอยู่ไม่เยอะทุกคน ต่อด้วยเมืองหอนาฬิกาครับ มันเกิดจะมีคน ทำอะไรอยู่ตรงนั้น อุ๊ย นั่นไง เห็นผมไหมโอ้โหอย่าว่าแต่ไม่เห็นเลย มันเปิดก่อนได้ปูดเลย เปิดก่อนได้ปูดอ่ะเปิดก่อนได้ปูดอ่ะเปิดก่อนได้ปูดเหรอ มันทำอะไรของมันเนี่ยวัดกับตี้อื่นอยู่เหรอเฮ้ยมันวัดตี้อื่นอยู่โอเคฮะ เปิดก่อนได้ปูดของจริงตานี้ <laughs> ชาร์จเลยดีกว่า อ้าวมีคนวิ่งมีคนวิ่ง มีคนวิ่งอุ้ยสวนอ่ะมีสวนมีสวน มันสวนว่ะมันสู้ อ้าวเข้าหัวเต็มเต็มเลย อ้าวมีคนชัดปืนแถวนี้ เอาโดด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 ลงมา นี่แน่เอาดิ โดดโดดไปจิงโจ้โดดไปจิงโจ้ <laughs> ไม่โดน อีเหี้ย นี่แน่ เฟี้ยวนักเหรอมึงอะเฟี้ยวนักเหรอ หลบลูกซองก็ได้ไปตัง 4-5 รอบไอ้บ้าเอ้ย ดีมันเล่นไม่เป็นถ้ามันเล่นเป็นผมว่าผมแตก <laughs> ยิงน่าจะยิงไม่โดน อ้าว นี่ยังไม่ตาย แสดงว่าตี้มันยังเหลืออยู่ โอ้ยเพิ่งมาดูเพื่อนอยู่เพื่อนเขายังมีชีวิตอยู่รอดถึงตอนนี้เนี่ย แต่เขายังเปิดไมค์พูดพร่ำเพลิมอะไรของเขาก็ไม่รู้นะเหมือนเดิม และเบอร์3ดาวฮะตรงนี้
ชุบผมหน่อย ชุบผมหน่อย
ชุบ <laughs> ชุบผมหน่อยเหรอ
ไอเบอร์หนึ่ง
ตู้ชุบมาอยู่ฝั่งโน้นนะเพื่อน น่าจะยากอ่ะ
รู้
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อยู่ไหนยิงมา มันสะกิดมาทุกคนอ้าวไก่กา โดนนัดเดียวล่วงเลยทุกคน น่าจะไม่มียาตัวนั้นน่ะ น่าจะชุบไม่ได้นะชุบไปผมว่าโดนตี้นั้นยิงแน่เลย เดี๋ยวเรา เข้าวงกันดีกว่า เอาเบอร์1ดาวตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหเบอร์1กับเบอร์3ไปด้วยกันเรียบร้อยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนสะกิด มึงสะกิดอ่ะมึงสะกิดอ่ะ <laughs> หัวระเบิดไปดิ อุ้ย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 มีคนสะกิดเอ้ย นี่ไงไอ้ปลาฉลามน่ะวิ่งเข้าบ้านไปละ มาดิ จะวัดเหรอฮะ จะวัดก็มาดิ หัวระเบิดแน่มึงอ่ะ หัวระเบิดแน่มึงอ่ะ <laughs> โอ้โหเพื่อนมันชุบได้ยังไงอุ้ยมันชุบได้ที่ไหนล่ะอุ้ย
สูงเลย
อุ้ยโอ้โหตั้งไอ้วอไม่ติด <laughs> เพื่อนว่าอะไรนะ กูว่าแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห